นี่จ้ะ น้ำจิ้มแบบอร่อยมาก เข้มข้นมากนะจ๊ะ นี่นะคะเราจะ ทำน้ำพริก ไม่ใช่น้ำจิ้มลูกชิ้นนะคะสูตรพริกเผานะคะ น้ำจิ้มลูกชิ้นสูตรพริกเผาแบบลูกชิ้นยืนกินนะคะนี่ เราจะย่างก่อนนะคะ เราก็จะเดี๋ยวเราจะเราไม่ตำนะคะเราจะไปปั่นนะคะง่ายๆค่ะ เราจะเอาไปผัดนะคะใส่น้ำมันนิดหน่อย นี่เราผัดกับน้ำมันให้หอมก่อนนะคะผัดใส่น้ำมันนิดเดียวนะคะ แค่ผัดให้หอมเนาะ พอเริ่มหอมแล้วนะคะเราก็ใส่พริกเออ ใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ ใส่ตามชอบเลยนะคะจะออกเปรี้ยวๆหวานๆ น้ำตาลปี๊บน้ำตาลทรายนะคะ น้ำมะขามเปียก ใส่หมดเลย น้ำปลานะคะ ชูรสนิดหน่อยนะคะแล้วก็ใส่เกลือเพื่อเพิ่มรสชาตินิดหน่อย แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะอันนี้น้ำจิ้มลูกชิ้นสูตรพริกสดนะคะ พริกเผาสด ใส่ซีอิ๊วดำนิดหน่อยนะคะ เพิ่มสีสันเนาะ เราจะเพิ่มซอสมะเขือเทศของที่เราทำเองนะคะเพิ่มไปนิดหน่อยนะคะ ซอสมะเขือเทศ ทำเอง นี่สูตรนี้เข้มข้นมากนะคะใครชอบเผ็ดก็เพิ่มพริกป่นได้นะคะเพิ่มพริกป่นได้นะใครชอบเผ็ดมากเนาะ เผ็ดมากเผ็ดน้อยแต่สูตรนี้ไม่ใส่แป้งนะคะสูตรพริกสดนะคะสูตรนี้ อืมดูเข้มข้นความเข้มข้น อันนี้ยังไม่เย็นนะคะถ้าเย็นจะเข้มข้นกว่านี้อีกเนาะ อันนี้ อันนี้เราจะเพิ่มน้ำตาลดำนะคะอันนี้ เนี่ยน้ำตาลสีดำนะคะเราจะเพิ่มลงไปด้วยนะคะ เพื่อความหอมสีสันนะคะเราจะเพิ่มพริกป่นอีกนิดหน่อยนะคะเพราะว่าเราชอบเผ็ดเนาะ ใส่เกลือใส่น้ำปลาเพิ่มไปอีกนะคะแล้วแต่ชอบเลย ลองชิมดูรสชาตินะคะ ว่าใครชอบแบบไหนเนาะ เพิ่มได้เลยค่ะ ข้นๆน้ำแบบเข้มข้นเข้มข้นแบบนี้นะคะ คือถ้าเย็นเขาจะเข้มข้นขึ้นอีกนะคะเขาจะเหนียวเหนียว จับกับลูกชิ้นอร่อยมากนี่ จ้า ลูกชิ้นของเรานะจ๊ะ ลูกชิ้นปลา ย่าง จ้าน้ำจิ้มทำเองนะคะ น้ำจิ้มสูตรเข้มข้น แล้วก็ผัก น้ำจิ้มแบบอร่อยมาก เข้มข้นมากนะจ๊ะน้ำจิ้มทำเอง